สวัสดีค่ะ ซื้อมันมาย่างกิน อยากกินมันเทศ ย่างหอมๆ ลูกค้าบ่มี เงียบสิลี ปานบักหอยเข้าไงพี่น้องเอ้ย ก็เลยนั่งย่างมันเล่นไป อยากกินมันเผา คึดฮอดบ้านเฮา สมัยเป็นเด็กน้อยย่างมัน หมกใส่ขี้เถ้าอะเนาะ โอ้ย กินซุมื้อนี้เด้อย่างเตาแล้ว สิไหม้ละ ไฟแฮงก็สิไหม้ เสียบเกเดขึ้นฟ้าจั่งซี้เบิ่ง เสียบเกเดขึ้นฟ้าจั่งซี้เบิ่ง หนีพัดไปให้เบิด พัดไปไกลๆ เด้อ อย่ามาทางพี้เด้อ พัดไปโลด ดำปื้อพี่น้องเอ้ย เบิ่ง อย่าสิมาเด้อ มาก็น้ำท่วมอีก อยู่ตนแน่ คันมาเร็วก็แล่นบู้บู้บู้เข้าไปโลดติ เฮือนเพิ่นแฮ่งก็ต่ำอยู่ นี่แหละมันบ่แม่นเฮือนเฮา บ้านเช่าเขาซื้อเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ไปตามเวรตามกรรมไปจั่งซี้ล่ะ เฮือนเฮา เฮาก็บ่ได้ไปอยู่แล้ว เฮามาหากินต่างบ้านต่างเมืองเพิ่น ท่วมก็อดทนเอา เดี๋ยวมันก็ไหลออก บ่ให้มันท่วมจั่งใด เบิ่งแหน่ติล่ะ พื้นถนนสูงกว่าบ้านพี่น้องเอ้ย มันก็ไหลลงมาหาติ แล่นเข้าเฮือนแม่ใหญ่วันจวดโลด เงียบสองมื้อแล้ว เงียบคักเงียบแน่ โอ้ย เงียบอีหลีอีหลอ จักเขาบ่มีเงินกิน จักเขาไปกินทางอื่น จักเขาจั่งใด เฮาก็บ่ฮู้เนาะ เฮาก็ได้นำผู้ประจำเฮาหั้นล่ะ ผู้ใดเขามาประจำเขาก็มากินนำเฮาอยู่หั้นล่ะ การค้าขายก็ต้องอดทนอดสู้ ถ้าไม่สู้เราก็ไปไม่ได้ สู้สู้ สู้ไปด้วยกัน ฝนมากะสาดเปียกเบิดตินี่ เห็นบ่ เอาผ้ากั้นเซเว่นมาให้ หลานเอามาให้ บ้านเขาเฮ็ดตาข่าย ตาข่ายประตูครัวเขานะ เขาบ่ได้ก่ออิฐบล็อกแบบอันนี้เด้ เป็นตาข่ายจั่งซี้ ฝนมาก็สาดเข้าไปติพี่น้องเอ้ย ทางเทิงนั่นก็ไหลลงมาตินั่น ทางเทิงหม่องหั้น เป็นเพิงเป็นซานจั่งซี้ล่ะ หลานเอาอันนี้มาให้ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าวันแหน่เด้อ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย